เลือกหัวชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไหนดีนะครับ คลิปนี้ครับ หลังจากที่ EU นะครับบังคับให้ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนทุกเจ้านะครับ เปลี่ยนสายชาร์จมาเป็น Type C นะครับ และไม่แถมหัวชาร์จให้นะครับ แต่ให้สายชาร์จมา นั่นแปลว่าอะไรนะครับ ผู้ใช้งานทุกคนนะครับ ต้องทำยังไงครับ ต้องซื้อหัวชาร์จใช้เองนะครับ และทีนี้นะครับมันก็มี 2 คำถามนะครับเกิดขึ้นนะครับ เราควรจะซื้อหัวชาร์จแบบไหนดีนะครับ และถ้าเกิดเราไม่อยากซื้อของศูนย์นะครับ เราจะต้องซื้อของจากข้างนอกนะครับ เราต้องเลือกยังไงนะครับ มีคำถามเกิดขึ้นเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็หลายคนก็ซื้อมั่วซั่วกันไปหมดนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาให้ไอเดียแล้วกันนะครับ ว่าเราควรจะเลือกแบบไหนดีนะครับ อย่างแรกนะครับ เราควรแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มก่อนนะครับ กลุ่มที่เป็นหัวชาร์จของศูนย์นะครับ กับหัวชาร์จของทั่วไปนะครับ ก็คือยี่ห้ออื่นๆที่ไม่ใช่ของศูนย์นั่นแหละครับ เลือกยังไงนะครับ แบบนี้นะครับ เริ่มจากมันก็มีหลายแบบนะครับ มีตั้งแต่ 5 วัตต์ 10 วัตต์ 18 วัตต์ 30 วัตต์ แล้วก็ 60 วัตต์นะครับ จนถึง 100 วัตต์เลยนะครับ ทีนี้นะครับเลือกแบบไหนดีที่สุดนะครับ บางคนก็คิดว่าเลือกวัตต์สูงๆ น่าจะดีที่สุดนะครับ ความจริงแล้วนะครับ ควรใช้ที่ 18 วัตต์นะครับ แล้ววัตต์สูงๆนะครับ ชาร์จได้ไหมนะครับ บอกเลยนะครับว่าชาร์จได้ครับ แต่ต้องดูที่เครื่องด้วยนะครับ ว่ารองรับกี่วัตต์นะครับ วัตต์สูงไม่ควรใช้นะครับ เพราะว่ามันวัตต์สูงเกินไปนะครับ แต่ถ้าฉุกเฉินต้องใช้ก็ใช้ก่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการใช้หัวชาร์จที่มีวัตต์สูงๆนะครับ มันก็จะทำให้มือถือของเรานะชาร์จเร็วด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ 18 วัตต์ถึง 30 วัตต์ดีที่สุดครับ ชาร์จช้าเครื่องไม่ร้อนแบตไม่เสื่อมง่ายนะครับ ทีนี้เราดูยังไงนะครับ แน่นอนนะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้ของศูนย์นะครับ มันก็จะมีทางเลือกให้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็มีของที่ไม่ได้มาตรฐานเยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญเราควรต้องเลือกแบบที่ได้มาตรฐาน ให้ดูสัญลักษณ์นะครับ ที่ตัวสินค้านะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัว CE นะครับ ถ้าอุปกรณ์ไหนที่ได้สัญลักษณ์นี้นะครับ นั่นแปลว่าอุปกรณ์นั้นได้มาตรฐานนะครับ เอาไปจำหน่ายในที่ทวีปยุโรปได้นะครับ สัญลักษณ์ที่2นะครับก็คือสัญลักษณ์ FCC นะครับเป็นสัญลักษณ์ที่รองรับมาตรฐานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ สื่อสารที่ได้ความปลอดภัยและไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับ อันถัดมาก็คือ MFI นะครับ ก็คือ Made for iPhone นะครับสัญลักษณ์นี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ที่รองรับนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับสามารถใช้กับตัว iPhone ได้นะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือ TIS นะครับ ที่คนทั่วไปรู้จักกันในนามคำว่ามอกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือได้มาตรฐานของประเทศไทยนะครับ เรื่องของมอกเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดติดตามกดหัวใจแล้วแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเยอะๆด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามก็กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ